เขาจะเปลี่ยนสี
เด็กตกลงไปเป็นยังไงฮึอ๋อเอ้ย
จะกัดเด็กไหมฮะ
มันกระเด็นซะขนาดนั้น
กินได้ไหมนี่
โอ้กินไปที่สุดแซ่บเลย
มันสิแซ่บอยู่บ่
ฮะ
มันมีหลายปลาด้วย
รสชาติเหมือนขนมปังเลยค่ะเด้ปลาอะไรรสชาติเหมือนขนมปังก็ให้มันกินแต่ขนมปังอะค่ะ
ไม่มีลาสักนิดเลยนะเนี่ย นิดเดียวก็ไม่มี
ขนมปังที่ดีมากเลยนะคะค่ะค่ะค่ะมีปลาสวายด้วยป้าปลาอะไรนะอันนั้นอ่ะอ๋อปลาที่เป็นเกล็ด
ยิ้มหันหน้ามาหน่อย
ฝ่ายนั้นปลาตะเพียน
ๆตะเพียนวะ
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานหน้ามายิ้มหวานมาเร็วๆโยนไปขนมปังยังอยู่ที่เดิม
<laughs> คนหาย
เออ คนลงไปแล้วอ่ะ
ว้าย น่ากลัวมาก